ขอลองใช้ skill
Remaining.
นี่นี่นี่เอ๊ะอะไร
สวย
นี่ก็ปืนตกไอ้สัส
บ้า
เอาที่กินไว้นอกได้ปะ
ไปให้ได้ไหม
โอเคให้
เ
เรียบร้อย
เฮ้ยเราขอจัดได้ไหม ซื้อจัดให้หน่อย
มีแล้วเหรอ
ซื้อจัดให้หน่อย
ไม่มีก็จะเทรด
ซื้อจัดให้หน่อย
กูจะให้หน่อยใครรวยก็ใครรวยก็ไปได้ไง
เออ
อะไรล่ะ
เดือดจัด
เอ้ยกูว่าแซดแล้วงานเนี้ยไปดีกว่า
แต่ละไซส์แต่ละไซส์
โดนไซส์หมด
กูว่าไซส์ เอ็น ที อาร์ ไซส์ไซส์ เอ บี ซี ตื้อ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 ไม่ไม่อันนี้กีตาร์เล่นไม่ได้
เข้ามาสุดจังเลย
เฮ้ยมันโดนมันโดนบัสมันโดนบัสโดนบัสโดนบัส
เรียบร้อยโดนกู
เอาแรงจะโมทำไมเราจะกระโดดเข้าไปอติไปหามัน
กูระเบิดว่าเข้าไม่ได้เบื่อคุยไม่โดนเองไอ้กาก
ไม่ยุ่ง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 แล้วทำไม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 
มีสแกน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  ไอ้สัตว์รอสแกนก่อนดิ
เฮ้ยสัตว์ This game sucks.
อืมเฮ้ยไปไหน เฮ้ยมามา
<laughs>
แบบนี้แบบต่อยมาก
บูบ้ามีเยอะละอาจจะมีเยอะสมชื่อบูบ้าเลยก็ได้
อุ้ย
ฟ้ายังแยกเราเท่าไรไม่ขาด
โอ้ยสวิงโอ้โหเป้าอุ้ยยิงโดนด้วยว้า อุ้ยเอาจัด เอาแล้วไม้ฟีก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 
เอา พีขวาปึ๊บปึ๊บ
จึ๊บปึ๊บ
หลังแตก
ป้องปัง ปัง ปังปังอย่างปุ้งปัง ปุ้ง Hello my freak.
Last player standing.
เอา
อยู่อยู่เฮเว่นตัวหนึ่งแล้ว
มันบอกแบงได้วะ
Spike planted.
อุ้ย
เสียงวาร์ปล่าสุดก็คือตรง
Spike
อย่าปิ้งอย่าปิ้ง
Spike down A.
มันอยู่หลังมั้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอเมนมันทำอะไรอ่ะพ่อมันช่างไม้แน่เลยสมองแม่งกวงมีแต่ขี้เลื่อย โอ้ย
หัวร้อนแล้ว
Be grateful I killed you quickly.
Get him, wingman.
Oh no. Once more.
โอ้ยโจ
Are you?
อย่าโง่โง่มึง แต่กูก็ยิงไม่โดนเหมือนกันโง่เหมือนกันสัตว์เจริญ
เฮ้ยชี่มันไม่เห็นไอ้ปูตินเลย
เอา เจ็ดเจ็ดโลเจ็ดโล
Spike planted.
ไอ้ควายอย่างเอ๋อ
เอาเอาเอาแต่ละคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โคตรเล็บปะเออโคตรเล็บโคตรเล็บ เป้าตั้งเป้า ว้า เกือบตายเอาเอาเอา
One enemy remaining.
ไอ้
ได้สวนได้สวน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนด่าแล้วเพื่อนด่าแล้วไอ้โกเพื่อนด่าแล้ว
ไม่โดนไม่โดนเลย
Get out of my way.
น่าจะโอเคอ่าอีกไซ
Okay.
ได้หมดเลย
One enemy remaining.
You had your fun. My turn.
One enemy remaining.
อีกตัว
Last player standing.
เอา เพจกูจะวิบวิบวิบโอ้ยไอ้วันโดนสแปมโอ้ตายเลยมันไม่ชอบเพลงนี้มันไม่ชอบเพลงนี้
Out of charges. I'm out of here. Watch out.
ตีเคลียร์ดูนี่ให้
ด้านบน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 
ไม่ไม่ใช้สูตรสไลด์ขึ้นไปข้างบนได้ไหมวะ
เดียวออ
แบบ
ได้ได้ได้
ไอ้ชีดเอา
Face your fear.
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอุ้ยอุ้ย
One
โอ้ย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 
มึงก็ดูไว้
แป๊บนึงแป๊บนึง
One enemy
ด้านล่างด้านล่างน้ำน้ำน้ำ
อีกตัวนึงนะ
ฟัง
หลบหลบก่อนหลบก่อนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
Spike down. C.
อะไรของมันวะเนี่ย
Defenders win.
อะไรของมัน
Last player standing. One enemy remaining.
ปืนพกปืนพก
สวย
Get out of my way.
Attackers win.
มันทำอะไรวะ